นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สามสิบเอ็ด สถานการณ์คับขัน ฆ่ามัน ในใจของควางซางรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าหากยิ่งยื้อเวลานานมากเท่าไหร่ซอมบี้ที่รวมตัวขึ้นมาใหม่และสุนัขกลายพันธุ์เหล่านั้นก็จะยิ่งมากขึ้น อีกทั้งอัตราการชนะของพวกเขาก็ยิ่งเลือนลางมากขึ้นเท่านั้นอีกด้วย ไม่ได้อยากจะพูดโอเวอร์เกินจริงสักนิดเดียว ว่าตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาแล้ว จากนั้นควางซางก็ได้ตะโกนออกมาหลังจากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปด้านหน้าและถือโอกาสตอนที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นยังไม่ฟื้นคืนสติกลับมา กวัดแกว่งขวานสุดกำลังที่มีสับลงไปยังบาดแผลบนหลังหัวของเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่ถูกเขาทุบด้วยรูปปั้นโลหะอย่างโหดเหี้ยม ถึงแม้ว่าพลังของเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จะแข็งแกร่งจนน่าตกใจก็ตาม แต่การโจมตีด้วยรูปปั้นทั้งสองเมื่อสักครู่นั้นได้สร้างบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้น ไม่เพียงแต่เนื้อบนบาดแผลนั้นจะถูกตีจนฉีกขาดแล้วแม้กระทั่งกระดูกภายในบาดแผลนั้นก็ยังได้รับบาดเจ็บอีกด้วย เมื่อเห็นเช่นนี้ภายใต้การสับด้วยพลังทั้งหมดของควางซางนั้นส่งผลให้ปลายขวานอันคมกริบได้สับไปบนกะโหลกของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นจนแยกออกก่อนที่เสียงระเบิดคล้ายโลหะอันรุนแรงดังขึ้น แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือถึงแม้ว่าคุณภาพของขวานที่ทหารใช้นั้นจะดีมากก็ตาม แต่หลังจากต้องแบกรับการโจมตีอันรุนแรงติดต่อกันหลายครั้งเข้าในที่สุดด้ามจับที่ทำจากไม้ก็ถึงขีดจำกัด มันหักออกจากกันจนเกิดเสียงกรอบดังสะเทือนเลื่อนลั่นเหลือทิ้งไว้เพียงใบมีดขวานและด้ามจับครึ่งหนึ่งที่ค้างอยู่บนหัวของเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น ควางซางได้พลาดโอกาสที่จะสร้างบาดแผลที่ลึกเข้าไปอีกขั้นหรือแม้กระทั่งฆ่าชีวิตเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้แล้ว หัวกะโหลกที่ถูกขวานสับจนแยกออกและใบขวานส่วนหนึ่งที่เสียบมิดเข้าไปในหัวของมันสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่กลายพันธุ์มาจากซอมบี้ตัวนี้ ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมา จนมันอดจะตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคืองและเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่งไม่ได้ ก่อนที่มือขวาจะกวัดแกว่งขึ้นมาแล้วหันไปทุบควางซางอย่างโหดเหี้ยม แบกเอ้ย เนื่องจากพลังที่สูญเสียไปเป็นจำนวนมากจากการออกแรงเมื่อสักครู่นี้อีกทั้งยังได้รับแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนกลับมาไม่น้อยดังนั้นควางซางจึงไม่สามารถหลบหลีกจากขอบเขตการโจมตีของสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ เมื่อเห็นแขนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเนื้องอกนั้นกวาดออกไปควางซางทำได้เพียงยกแขนขึ้นมาทั้งสองข้างปกป้องตัวเองจากพลังการโจมตีที่ทั้งรุนแรงและรวดเร็วนี้ได้เท่านั้น บางทีอาจเป็นเพราะได้รับเชื้อไวรัสและพลังเหนือมนุษย์เพิ่มเข้าไป ดังนั้นพละกำลังของเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้จึงได้แข็งแกร่งกว่าฮวางซางไม่น้อยเลยทีเดียว ภายใต้การโจมตีด้วยความโกรธแค้นของเขา ฮวางซางที่เหมือนถูกอัดด้วยไม้เบสบอลอย่างแรงจนตัวแข็งทื่อไป ก็ถูกแขนขนาดใหญ่นั้นกวาดออกไปเต็มแรงจนลอยละลิ้วออกไป ล้มลงไปกองกับพื้นเป็นระยะทาง เจ็ดแปด เมตร และในเวลาเดียวกัน การกระแทกที่รุนแรงนั้นได้สร้างความเจ็บปวดให้กับแขนทั้งสองข้างที่ใช้ปกป้องตัวเองของฮวางซาง จนกระทั่งได้ยินเสียงแตกหักของกระดูกเบาๆดังขึ้นมา อีกทั้งหลังจากที่ล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว ก็สร้างความอึดอัดตรงหน้าอกของเขาจนกระอักเลือดออกมาอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่าการต้านทานการโจมตีนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้แขนทั้งสองข้างของเขาได้รับบาดเจ็บแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บภายในอีกด้วย แต่ในเวลานี้ พลังงานความอบอุ่นและบริสุทธิ์กลับทะลักออกมาจากภายในร่างกายของฮวางซาง หลังจากนั้นก็รวมตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงบริเวณหน้าอกและแขนทั้งสองข้างที่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ความเจ็บปวดที่แผ่ขยายออกมาทั้งสองจุดทุเลาลงทันที ร่างกายที่เดิมทีอ่อนแอของเขาก็ได้ฟื้นคืนพลังกลับมาบางส่วนด้วยเช่นกัน <sighs> หลังจากที่เช็ดเลือดมุมปากแล้ว ดวงตาของฮวางซางก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันทีทันใด จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพุ่งเข้าไปหาสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้นอีกครั้ง ก่อนหน้านั้นเขาเองก็เคยถูกสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวนี้ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บแล้วครั้งหนึ่ง จึงได้ค้นพบว่าหลังจากที่บรรลุวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งแล้ว มันได้สร้างประสิทธิภาพของการรักษาและฟื้นคืนที่แข็งแกร่งขึ้นมาด้วย ดังนั้นสิ่งนี้จึงกลายเป็นที่พึ่งเพียงอย่างเดียวที่ทำให้เขากล้าที่จะเข้าสู้อย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ ถึงอย่างไรวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งในตอนนี้ก็ได้ปรากฏความสามารถในการฟื้นตัวอันแข็งแกร่งออกมาแล้ว ขอเพียงแค่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว โดยไม่ถูกเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนี้ฆ่าตายหรือทำให้พิการไปซะก่อน หลังจากนั้นก็เข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าเขาจะฆ่าอีกฝ่าย หรือจะถูกอีกฝ่ายฆ่าตาย สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวในตอนนี้แทบจะสูญเสียสติปัญญาไปในสิ้นเชิง เมื่อเห็นฮวางซางที่ถูกตัวเองโจมตีจนกระอักเลือดแบบนั้นพุ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ทำให้ความโกรธของมันทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก ก่อนจะส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมกับพุ่งเข้าไปหาฮวางซางเช่นกัน เพื่อหมายจะเข่นฆ่าเจ้าหนุ่มคนนี้ให้ได้ แต่ในเวลานี้ ความเย็นยะเยือกที่ยากเกินคำบรรยาย กลับแผ่ขยายออกมาจากเท้าด้านขวาของมัน ดูเหมือนว่าเท้าขวาของเขานั้นจะแข็งทื่อจนเริ่มสูญเสียความรู้สึกไป เมื่อเขาหันกลับไปมอง กลับพบว่าเจ้าหนุ่มที่ยิงดวงตาของตนคนนั้น ไม่รู้ว่าโผล่มาข้างกายตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ใช้มือข้างหนึ่ง กดลงไปบนเท้าของเขา ในเวลานี้ ความหนาวเย็นถึงขีดสุด ก็กำลังทะลักออกมาจากมือของเจ้าหนุ่มนี่ แล้วเข้ามาปกคลุมไปทั่วเท้าของเขา ก่อนจะรวมตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็งหนาๆอยู่บนเท้าของเขา เท้าขวาที่ถูกหลิวซินใช้พลังแช่แข็งไว้นั้น ได้สร้างความโกรธแค้นแก่เจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่แขนขนาดใหญ่นั้นจะกวัดแกว่งขึ้นมา แล้วทุบไปบนตัวของหลิวซิน แต่หลิวซินนั้นได้ทำการป้องกันเอาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นแทบพริบตาเดียวที่เขาสังเกตเห็นเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวยกแขนขึ้น เขาจึงดึงมือขวาของตัวเองกลับมา จากนั้นก็กลิ้งไปด้านหลังเพื่อทิ้งระยะห่างจากเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวตัวนั้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่แขนขนาดใหญ่ของมันทุบลงมาพอดี เห็นได้ชัดว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ยอมปล่อยหลิวซินไปง่ายๆ ดังนั้นหลังจากที่โจมตีไม่สำเร็จ มันจึงได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง แล้วก้าวอย่างหนักแน่น ตรงเข้าไปหาหลิวซินทันที พลังแช่แข็งเหนือมนุษย์ของหลิวซินนั้นทำให้มันสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามขนาดใหญ่ ดังนั้นมันจำเป็นจะต้องกำจัดคนที่แช่แข็งตัวเอง จนสร้างผลกระทบกับการเคลื่อนไหวของมันซะก่อน เพียงแต่ว่าเท้าขวาของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ถูกหลิวซินแช่แข็งไว้แล้ว ดังนั้นตอนที่เขาไล่ตามหลิวซินไปนั้น เท้าขวาที่ถูกหลิวซินแช่แข็งไว้ ก็ปรากฏรอยร้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นชิ้นเนื้อภายนอกพื้นผิวก็เริ่มแตกกระจายออกเป็นชิ้นๆ กลายเป็นเนื้อแช่แข็งสีแดงเข้ม ที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้น เผยให้เห็นเลือดเนื้อภายในที่ยังไม่ได้ถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้น เลือดจำนวนมากที่อยู่ภายในได้ทะลักออกมาจากเท้าขวาที่ได้รับบาดเจ็บอย่างโหดร้ายและน่ากลัว ที่เกิดจากกล้ามเนื้อที่ถูกแช่แข็งจนแตกกระจาย และยังหดตัวลงสองในสามจนสาดกระเซ็นไปเต็มพื้นที่ แล้วยังลดการเคลื่อนไหวของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ช้าลงอีกด้วย ฮ่า แช่แข็งแล้วก็ยังไม่ตายหน้าด้านจริงๆ เมื่อเห็นภาพนี้หลิวซินก็อดที่จะหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้ ระวัง แต่ในขณะที่หลิวซินกำลังหัวเราะเสียงดังอยู่นั้น ใบหน้าของควางซางกลับเปลี่ยนสีขึ้นมาทันใดก่อนจะส่งเสียงตะโกนออกมาด้วยความตกใจ เนื่องจากตอนนี้สุนัขกลายพันธุ์ทั้งสี่ทิศได้เข้ามาล้อมไว้ก่อนจะทยอยพุ่งเข้าใส่หลิวซินด้วยความเร็วสูง เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่จดจ่อกับการต่อกรกับควางซางก่อนหน้านั้นดังนั้นจึงได้ถือโอกาสตอนที่หลิวซินเพ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ตัวของสัตว์ประหลาดตัวนั้นจนมองข้ามกับสุนัขกลายพันธุ์ที่เป็นกองกำลังเสริมของเจ้าสัตว์ประหลาดในบริเวณนั้น เฮ้ยบัดซบเฮ้ย เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางในที่สุดหลิวซินก็สังเกตเห็นสุนัขกลายพันธุ์หลายตัวนั้นจากนั้นสีหน้าก็ถอดสีลง ก่อนจะเริ่มยิงไปที่สุนัขหนึ่งในกลุ่มนั้นโดยตรง แต่ในขณะที่เขาพยายามจะยิงสุนัขกลายพันธุ์นั้นอย่างต่อเนื่องอยู่ๆในปืนก็เกิดเสียงดังแกรกๆขึ้นมา กระสุนภายในคลิปของเขาหมดแล้ว และเรื่องที่เป็นวิกฤตการณ์เลวร้ายลงยิ่งกว่าก็คือ เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะเปลี่ยนคลิปกระสุนแต่อย่างใด นี่มันชีวิตของเขา ไปตายซะ หลังจากต่อสู้กันมาหลายครั้งระดับความเร็วของหลิวซินก็เพิ่มมากขึ้นดังนั้นต่อให้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์อับจนเพียงใด เขาก็จะไม่มีวันหลับตาปีรอความตายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วดังนั้นเขาจึงกัดฟันกรอดแล้วตะโกนออกไปด้วยความโกรธ ปืนไร้กระสุนที่อยู่ในมือขวาที่ถือนั้นได้กลายเป็นอาวุธลับขึ้นมาในทันใด เขาใช้มันทุบลงไปยังสุนัขกลายพันธุ์ตัวหนึ่งอย่างรุนแรง พร้อมกับยกกำปั้นข้างซ้ายชกไปที่สุนัขกลายพันธุ์อีกตัว ถึงแม้ว่าพละกำลังของหลิวซินจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับฮวางซางก็ตาม แต่มันก็มากกว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้ถูกปลุกพลังเหนือมนุษย์ขึ้นมาแต่อย่างใด ภายใต้พลังที่เหวี่ยงออกไปเต็มแรงนั้น ปืนพกอันนั้นก็ได้ก่อเกิดอานุภาพขึ้นมาไม่น้อยจนสามารถทุบไปบนหัวของเจ้าสุนัขกลายพันธุ์ตัวนั้นโดยตรงจนหัวแตกเลือดไหล และในเวลาเดียวกัน สุนัขกลายพันธุ์อีกตัวก็ได้ถูกกำปั้นของหลิวซินชกออกไป พลังความเย็นได้แผ่ซ่านเข้าไปในร่างกายของมันจนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งในที่สุด เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวหลิวซินก็สามารถฆ่าสุนัขกลายพันธุ์นั้นไปได้สองตัวอีกทั้งยังขัดขวางการโจมตีของสุนัขกลายพันธุ์ตัวหนึ่งด้วย แต่ปัญหาก็คือ ในตอนนี้ยังมีสุนัขกลายพันธุ์อีกสี่ตัว ในขณะที่หลิวซินชกกำปั้นไปที่สุนัขกลายพันธุ์ตัวนั้นจนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง สุนัขกลายพันธุ์ทั้งสี่ตัวได้กระโดดพุ่งเข้ามาใส่ตัวหลิวซินจากด้านข้างจนล้มไปกองกับพื้นก่อนจะอ้าปากอันดุร้ายของมันแล้วกัดไปที่คอของหลิวซินอย่างโหดเหี้ยม อ้ายไสหัวออกไปจากฉันนะ ในช่วงเวลาฉุกละหุกนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่หลิวซินจะทำได้คือยกแขนขวาของตัวเองขึ้นมาแล้วขวางปากของสุนัขกลายพันธุ์ตัวนั้นไว้ แต่เนื่องจากลุกลี้ลุกลนเกินไปบวกกับเขาก็เพิ่งที่จะฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วยังไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับการควบคุมพลังเหนือมนุษย์นั้นสักเท่าไหร่ ดังนั้นในเวลานี้เขาจึงกระตุ้นพลังเหนือมนุษย์ของเขาไม่ทันจึงได้ถูกสุนัขกลายพันธุ์ตัวนั้นฝังเขี้ยวลงไปอย่างโหดเหี้ยมจากนั้นก็กัดฉีกอย่างรุนแรงและรวดเร็วทำให้ชิ้นเนื้อแขนขวาของเขาฉีกขาดออกมาในที่สุด พริบตาเดียวเลือดสดๆก็ได้ทะลักออกมาจากแขนของหลิวซิน เขาตะโกนกรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนาก่อนจะใช้เท้าเตะสุนัขกลายพันธุ์ที่เหยียบอยู่บนตัวของเขาจนลอยออกไป และในเวลาเดียวกัน หลิวซินก็ใช้ปืนก่อนหน้านั้นทุบลงไปบนหัวของมันจนเลือดไหลแต่กลับไม่ได้ฆ่าชีวิตของมันแต่อย่างใด ก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาอีกครั้งจากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดเข้ามาใส่แขนที่ได้รับบาดเจ็บของหลิวซินอีกทั้งยังไม่ทันที่จะปีนขึ้นมาบนตัวของหลิวซินมันก็ได้อ้าปากงับลงไปอีกครั้ง อีกด้านหนึ่ง สุนัขที่หลิวซินเตะจนลอยออกไปนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ยากที่สุดคือ สัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวที่เดินโซซัดโซเซไม่ไกลนักก็เข้ามาหาหลิวซินพร้อมกัน ในเวลานี้ ดูเหมือนหลิวซินจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้ว ไป เมื่อเห็นหลิวซินตกอยู่ในสถานการณ์คับขันในใจของควางซางก็ร้อนใจขึ้นมาทันใด จ้องเขม็งพร้อมกับส่งเสียงตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคืองก่อนจะรีบเข้าไปเป็นกำลังเสริมของหลิวซินทันที แต่ปัญหาคือเพราะระยะห่างของเขากับหลิวซินในตอนนี้ไม่ว่าจะช่วยชีวิตยังไง เขาก็ไม่สามารถช่วยหลิวซินที่ตกอยู่ในน้ำมือของสุนัขกลายพันธุ์และเจ้าสัตว์ประหลาดบิดเบี้ยวนั้นได้ ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถทำได้เพียงยืนมองเด็กหนุ่มที่เรียกเขาว่าฮ่องเต้และรุ่นพี่ ถูกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆเท่านั้น ช่วงเวลานี้คำพูดทั้งหมดของหลิวซินที่เคยพูดได้ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาราวกับภาพวิดีโอที่ฉายซ้ำ
ผมคือผู้ช่วยของพี่ ยังไงก็ต้องอยู่ พี่อ่ะอย่าบังคับผมซะให้ยากเลย พี่ ถึงตอนนี้ตาผมปกป้องพี่แล้ว ชีวิตของผมยกให้เขาไปแล้ว ผมจะไม่มีวันยอมให้ใครทำร้ายเขาเด็ดขาด พ่อแม่ เชื่อฮ่องเต้เหอะ เขาจะต้องพาเราออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน
ทุกภาพที่ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาทำให้ฮวางซางโกรธแค้นขึ้นมาอย่างมาก เขาจะไม่ยอมให้ความไร้อำนาจนี้ทวีความรุนแรงขึ้นเด็ดขาด ในเมื่อหลิวซินเชื่อเขาขนาดนี้ แต่ตอนนี้เขากลับช่วยหลิวซินไม่ได้ ได้แต่ยืนมองเขาถูกเจ้าสัตว์ประหลาดฉีกเนื้อไปต่อหน้าต่อตา เขาไม่ยอม เขาโกรธ ไม่ ไม่ เขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เขาต้องช่วยหลิวซิน ในช่วงเวลานี้ อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจของฮวางซางก็ได้เกินขีดจำกัดอย่างรุนแรง ภายใต้อารมณ์ที่รุนแรงเช่นนี้ ภายในร่างกายของเขาที่ดูเหมือนถูกพัฒนาการไว้ได้แตกกระจายอย่างรุนแรง พลังงานใหม่เริ่มไหลทะลักออกมาจากร่างกายของเขา